สวัสดีครับ ผมแจ็คโตโต้คาร์ครับ
สวัสดีครับผมจอยโตโต้คาร์ครับ
ช่วงนี้อยู่ในช่วง
รถเข้าใหม่ครับ
รถเข้าใหม่ ครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ทางโตโต้คาร์นะครับ เรามีรถเข้าใหม่มาเรื่อยๆนะครับ เราจะมารีวิวรถเข้าใหม่ที่มีสภาพพร้อมใช้งานนะครับ
พร้อมใช้งาน
ลูกค้าสามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เปิดใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ รถคันนี้เป็นยังไง อย่างอื่นนะผมต้องขอเชิญคุณจ่อยนะครับนะ
ครับ
ช่วยมีหน้าที่ อธิบายรถคันนี้ว่า มีสภาพสมบูรณ์สามารถนำไป ใช้ได้เลยนะ เป็นยังไงบ้างครับเราเริ่มจากทางด้านหน้าดีไหมครับ
ครับผม ด้านหน้านี่ก็จะมีสี ตัวนี้รถด้านรถเดิมๆนะครับตัวนี้ก็มีสีพวกสะเก็ดหินต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับมองแทบไม่เห็นนะพี่นะสะเก็ดหินมองแทบไม่เห็นนะครับตัวนี้ก็ก็ถือว่าเราไปใช้งานได้
ครับ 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 อันนี้หมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานมาเนี่ยไม่ได้ทำสีไม่ได้ทำอะไรเลย
ปกติ
เป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกค้าเดิมก็เห็นว่าเอ๊ะสะเก็ดเล็กเล็กน้อยๆนะครับ ก็ไม่มีผลต่อการใช้งาน
ใช่ครับ
อ่าครับผม
ครับ
โอเค ในส่วนด้านข้างๆเนี่ยเอ่อเป็นยังไงคุณจ่อยครับ
ด้านข้างนี้ก็ถึงว่าสีมันเป็นสีรถ ที่ผ่านการใช้งานก็จะมีสีเก่าหน่อย นะครับคือจะไม่สดใสแต่มันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับการใช้งานนะคือแบบมันใช้ได้ปกติสียังเต็มมีอะไรอยู่
ใช่ฮะ ครับ เพราะปกติรถสีขาวนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจจะมีสีนะครับ ขึ้นเหลืองขึ้น สกปรกอาจจะมีขี้ไคลเลอะ
ครับ ใช่ใช่
นะครับนะต้องไปขัดเอาครับ
ใช่ ครับผมมาดูภายใน
ไปชมด้านในกันครับ
ครับมาดูภายในพี่ นี่ ภายนงภายในเดิมๆนะพี่นะเดิมๆเดิมๆจากโรงงานนะ
ใช่ครับ ฮะ ครับ
ตัวนี้ก็ ก็จะแบบว่า คอนโซลต่างๆก็ถือว่าสวยงามนะครับไม่มีแตกไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีรอย ทุกทีพี่แจ๊คอาจจะเจอว่าคอนโซลได้ติดคราบกาวใช่กาวร้อนใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีเลย
ครับใช่กาวร้อน ไม่มีนะครับ
สวยๆครับพวงมาลัยแบบแน่นๆนะครับพวงมาลัยก็สวยเหมือนกันนะครับเน้นเดิมๆเบาะตัวนี้นะครับพี่เบาะตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะตัวนี้ก็มีสภาพแตก
ฮะ ครับ ครับ
หนังมันมีรอยแตกแต่ไม่ต้องห่วงทางเราจัดการให้ตัวนี้เราจัดการให้เลย
ครับ เราเปลี่ยนให้เลยนะครับ
เราเปลี่ยนให้เลยนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันไม่พร้อมใช้งานเราเปลี่ยนให้ก่อนเลย
ใช่ ครับ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะอธิบายว่า
อือฮึ
ถ้าทางโตโต้คาร์เนี่ยนะครับปรับสภาพนะครับให้ดูดีขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะทำอะไรบ้าง
ใช่ครับพี่อ่าตัวนี้ก็ด้านหน้าก็ถือว่าสวยงามนะ
อ่าครับผม
สวยผ้าและคงหลังคาก็สวยนะครับต่อมา body นะพี่เนาะ
ครับอ่าเรามาดูวิธีกัน
body ตัวนี้ผม ได้ดูมาทั้งคันแล้ว
ครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
ตัวนี้ก็ ตัวอย่างให้ดูนะครับตัวนี้ก็
ฮะ
เม็ดอาร์คต่างๆเม็ดอาร์คของเวนจูรี่เขาจะแบบบาง
ครับ
มองไม่ค่อยเห็นนะต้องต้องมองสังเกตดีๆนะต้องสังเกตดีๆถึงจะเห็นนะ
ครับ ครับ
นี่สังเกตดีมันเพราะเพราะทำเป็นเม็ดอาร์คแบบบาง
ครับ
เพราะเป็นเฉพาะรุ่นของเขา
อืม ครับผม
เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ
ครับ เม็ดอาร์คเรียงแถวแบบนี้นะครับ
อือฮึ
สวยงามแบบนี้แสดงว่าสภาพเนี่ยปกติไม่เคยโดนชนหนักมานะครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้รถเดิมๆครับเดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเจอแบบสภาพเม็ดอาร์คเม็ดใหญ่ๆชัดๆอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะ
อ่ะ ไม่มีบิดมีเบี้ยว ครับ
ตัวนี้แบบบางๆเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม
โอเคครับอ่ะไปดูในส่วนของยางกันดีกว่าครับ
นะครับมา อ่ะมาดูปิดประตูก่อนพี่อ่าดูยางนะพี่นะยางตัวนี้ก็ ถือว่ายังใหม่ยังแน่นเหมือนเดิมนะ บอกตรงๆนะว่ายางตัวนี้ถือว่าขับได้อีกยาวๆเพราะยางตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับดอกเต็มสะพานยางสวยนะพี่นะตัวนี้ก็ถือว่าขับไปยาวๆได้
ยี่สิบสี่นะครับ ครับ ครับความลึกของดอกยางนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ
นะครับ อ่า ใช่พี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้รถคันนี้ไปเนี่ยเรื่องยางเนี่ยสามารถเซฟเงินไปได้ด้วยใช้ได้อีกนานๆเลยหลายปีนะครับ
อ่า save อ่า save ค่าใช้จ่ายใช่ ครับผม
โอเคดีครับเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันครับ
มา ห้องผู้โดยสารผมว่าตัวนี้ก็เขาออกแบบมาดีนะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้บอกตรงนะตัวนี้ตัว Ventury เนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่ารถ วี ไอ พี นะ
วี ไอ พี ครับ
เพราะว่า วี ไอ พี นั่งเนี่ยเขานั่งเป็นเบาะแบ่ง สัดแบ่งส่วนดี
ครับ
นะ
ผมดูแล้วเนี่ยเอ่อรถเนี่ย ที่นั่งน่ะ ถูกแยกให้ออกจากกัน
ใช่
ทำให้การขึ้นลงเข้าออกเนี่ยง่าย
ง่ายขึ้น
ง่ายครับสะดวกสบายขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
และอย่างหนึ่งคือภายในเนี่ยดูกว้างขวาง
ครับผม
นะครับ
ดูสวยงาม
ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นรถเดิมๆสภาพเดิมๆที่สามารถนำไปใช้งานได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับ ไปเราไปดูรอบคันกันครับคุณจอยครับ
โอ้ มา ดูรอบคันกันก่อน
ช่วงนี้เราไปชมด้านหลังกันครับคุณจอยครับ
มาครับตัวนี้ก็ด้านหลังก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะ
โอ้ กว้างขวางนะครับที่นั่งเป็นสัดเป็นส่วน
อ่าตัวนี้ ใช่
เข้าออกง่าย
ใช่ครับผมแต่ตัวนี้มีพิเศษคือว่าตัวนี้เบาะแถวหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่ม
นะฮะ ครับ ที่วางสัมภาระ
ที่สัมภาระมากขึ้น
โอ้จริงๆครับ
เนี่ยเป็นไงพับได้สองฝั่งนะพี่นะตัวนี้คือตัวอย่างให้ดูก่อน
นะ ครับ
นะพี่นะ
แล้วพรมตัวนี้ให้เป็นแบบ
พรมกระดุม
กระดุมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ฮะคือคุณภาพของพรมกระดุมนี่คือทำความสะอาดง่าย
สะอาดความสะอาดง่ายแล้วก็ตัวนี้
ใช่ไหมฮะ
ราคาไม่ได้ถูกนะ
ฮะ
ตัวนี้ราคาหลายพันนะ
อืมแต่อันนี้ติดมากับตัวรถให้เลยนะครับให้พร้อมมาเลยนะครับ
ให้เลย ครับ
โอเคถือว่า คุณภาพใช้ได้จริงๆครับ
โอเค
อ่ะไปแล้วครับเราดูกันต่อครับด้านข้างครับผม
อ่าไป ด้านข้าง สีก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ
นะครับ เรียบร้อยนะครับ
มีรอยขีดรอยข่วนนิดๆน้อย
ครับอันนี้ก็เป็นจากการใช้งานนะฮะ
ๆครับ มา แล้วต่อไปเรามาดู ตัวเครื่องยนต์นะพี่เนาะ
ครับสำหรับรถ Ventury นะครับเครื่องยนต์นี่คืออยู่
ได้
ด้านเดียวกับผู้ขับขี่นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะเราไปชมกันเลยครับ
นี่ผมเปิดให้ดูเครื่องยนต์นะพี่นะเครื่องยนต์แบบแห้งๆนะเครื่องยนต์แห้งแบบน้ำมันไม่เยิ้มนะ
ครับ
เครื่องไม่โทรมนะ
ครับ
นี่เป็นไง ใหม่กริบเลย
อืม ครับ น็อตต่างๆเนี่ยอยู่กับที่ของมันเลยครับ
อ่า
ไม่ได้มีการเอ่อ
ไม่มีรอยขันน็อตอะไรต่างๆเลยเดิมๆ
ครับ ก็อยู่ในสภาพผมสมบูรณ์นะฮะ หลังจากได้ดูสภาพของรถเครื่องยนต์และโดยรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับว่ารถคันนี้มีสมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับคุณจอย
ครับได้ครับผมไม่มีปัญหาครับไปครับ
ไปไหนครับ
ไปลองรถกันครับ
โอเคไปเลยครับ
ครับผมแจ็คอย่าลืมคาด belt นะพี่นะ มา
โอ้ยเพื่อความปลอดภัยครับต้องคาดอยู่แล้วครับ
เพื่อความปลอดภัยครับเราก็ไปกันนะพี่นะสตาร์ทเลยนะ
เอาเลยครับ
เราสตาร์ทรถเสร็จนะพี่นะแล้วก็มีการเช็คระบบต่างๆกระจกขึ้นลงได้สะดวกนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็แอร์เปิดแอร์ อ่าแอร์ แอร์หลังด้วย อ่านี่นะ ผมเปิดแอร์
อืม
ระบบเกียร์ลองเกียร์ว่าเกียร์มันจะกระตุกหรือเปล่านะพี่นะ
ครับ
ลองเกียร์ก่อน เป็นไง
อืม
รู้สึกปะ
อันนี้เข้าเกียร์แล้วใช่ไหมครับ
เข้าเกียร์แล้วพี่
อ๋อ
นี่เข้าเกียร์ยังไง
ครับ
เกียร์ก็สมง smooth ปกตินะพี่นะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะไปลองขับอะไรนะพี่นะ
ไปเลยครับผม
ไปเลย โอเคเราไปกันเลย เดี๋ยวผมจะลองขับขึ้นลูกระนาดดูนะพี่นะว่าช่วงล่างมันจะมีการเสียงดังหรือโช้คมีการโยนหรือเปล่าพี่เนาะ
จะดูซิว่าก้นผมจะลอยหรือเปล่า
ไปเลย
อืม
เป็นไงบ้างพี่
อันนี้ถือว่าโอเคมากๆครับ
เอาอีกครั้งหนึ่งอะ อย่างนี้เมื่อกี้ไม่สะใจเอาอีกรอบ นี่ เป็นไง
ฮะ
อ่า
อันนี้เรียกว่าอยู่ในสภาพปกติครับ
นี่ครับเราก็มาอยู่ถนนใหญ่แล้วเราจะใช้ความเร็วเลยพี่นะ
ครับ
เราใช้ความเร็วว่า ศูนย์ล้อนี่เป็นยังไงพวงมาลัยเป็นยังไงสั่นไหมนะครับพี่นะ
ครับ
นี่เราก็มาลองข้างนอกตรงนี้ความเร็วอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจะลองปล่อยพวงมาลัยดูว่ามันมีการกินซ้ายกินขวาไหมนะพี่
ครับ
ผมปล่อยแล้วนะพี่ ไปแล้วตรงๆเลยนะครับ ไม่มีการกินซ้ายกินขวานะพี่นะ
ครับ อันนี้ถือว่าปกติ
ปกติครับผม
ฮะ
เกียร์ก็ smooth ดีนะพี่นะการเปลี่ยนเกียร์การอะไรเนี่ยมันไม่กระตุกคือตัวนี้เกียร์ถือว่าผ่าน
ครับ ครับ
พี่นะ
หน้าปัดไฟอ่าก็ขึ้นจอตรงนี้ก็คือ
อ่าปกติ
เอ่อปกตินะฮะไฟ
ไฟไม่มีโชว์อะไรทั้งสิ้นนะครับ
ระบบแอร์ก็โอเคนะครับ
ครับ
นะ ปกติ
แอร์ก็เย็นปกติ นะครับ สรุปง่ายๆนะพี่นะ ขับดีเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็น
ครับ ครับ ครับ
นะครับศูนย์พวงมาลัยต่างๆ พร้อมใช้งาน
ครับ
นะครับ
ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย
ครับผม ผม confirm ครับ
โอ้โห ครับหลังจากที่เราได้ทดสอบสภาพรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับก็อยู่ในสภาพที่ปกตินะครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้เราปรับสภาพรถนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราทำให้ได้นะครับ คุณจอยครับ เราจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้างครับ
ครับ คันนี้เราก็จะมีการเก็บสีให้ทั้งคันนะครับในสีของตัวนี้เป็นสี
ครับ
ทู เค
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นสีแห้งช้าอย่างดีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนกระจกให้แล้วก็ทำเบาะให้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมเราก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ให้ด้วยแล้วก็ติดจอเพดานแล้วก็จอ
ครับ
Android ด้านหน้านะครับ
ครับผม และในส่วนของฟิล์มอะครับ
ฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มของนามิฟิล์ม
ครับ
นะครับฟิล์มอย่างดีฟิล์มห้าชั้นรับประกันเจ็ดปีกรอง
รับกัน
แสง ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน
สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะแล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แล้วเสร็จวันที่เก้าเดือนมิถุนายนนี้ครับ
โอเค ก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราเสนอให้ในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจอยากลองทดลองขับรถนะครับ ทดสอบรถติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรายังมีรับประกัน
ครับผม
ทั้งเครื่องและเกียร์ รวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ และยังมีบริการ
ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
โอ้โห มากมายขนาดนี้นะครับ คุณรอไม่ได้นะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ทิ้งคำถามมาไว้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อให้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นรถอะไรนะครับ ติดตามกันมานะครับ วันนี้ผมแจ็คและคุณจ่อย ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ